สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านและนักศึกษาปลายทางทุกคน วันนี้เราเจอกันเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะในรายการวิทยาศาสตร์พื้นฐานของเราชั่วโมงที่แล้วนักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นกระบวนการที่เราใช้ในการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ ซึ่งใครๆก็ทราบว่าความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้เราจะมีวิธีการ แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถค้นคว้าหาความรู้ได้สิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือเครื่องมือที่เราใช้ในการค้นคว้าหาความรู้ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องมือที่เราใช้ค้นคว้าในการหาความรู้ ซึ่งเราเรียกกันว่าทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ คราวนี้ในส่วนของทักษะกระบวนการก่อนที่นักเรียนจะเรียน เหมือนเราจะไปที่ใดก็ตาม นักเรียนจะต้องรู้ปลายทางที่จะไป เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเรียนก็เช่นเดียวกันนะคะ นักเรียนจึงต้องรู้ว่าเรามีวัตถุประสงค์ในการเรียนนี้อย่างไรนะคะสำหรับจุดประสงค์ในการเรียนรู้ของเราครั้งนี้มีอยู่3ข้อนะคะหนึ่งก็คือบอกความสำคัญของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ได้ 2จำแนกประเภทของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ได้ 3อธิบายทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในแต่ละทักษะได้ คราวนี้นักเรียนก็คงจะทราบจุดประสงค์ในการเรียนรู้ครั้งนี้แล้วว่ามีจุดประสงค์อะไร แต่เนื้อหาที่เรียนนะคะเรามารู้จักกันว่าอีกครั้งหนึ่งว่าเนื้อหาที่เราจะเรียนในชั่วโมงนี้มีอะไรบ้าง วันนี้ครูแบ่งหัวข้อทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ออกเป็น2ข้อใหญ่ๆก็คือเรื่องของความสำคัญของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ประเภทของทักษะกระบวนการ ในประเภททักษะกระบวนการตรงนี้เราจะแยกเป็น2ข้ออันใหญ่ๆนะคะก็คือทักษะกระบวนการขั้นพื้นฐานและทักษะกระบวนการขั้นสูง ทักษะกระบวนการขั้นพื้นฐานนี้เรามีทั้งหมด8ทักษะด้วยกันนะคะซึ่งบางทักษะนี้นักเรียนอาจจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีและก็ใช้เป็นประจำแต่บางทักษะอาจจะเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับนักเรียนซึ่งอาจจะไม่รู้จักนะคะอย่างครูยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลานักเรียนมีข้อสงสัยว่าสเปซคืออะไรแต่วันนี้เราคงมารู้จักกันนะคะ อย่างไรก็แล้วแต่เรามาดูว่าใน8ทักษะของเราเนี้ยในขั้นพื้นฐานมีอะไรบ้างนะคะทักษะแรกก็คือเรื่องของการสังเกตนะคะประกอบด้วยทักษะการสังเกตทักษะการวัดทักษะการจำแนกประเภททักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลานะคะนอกจากนี้ก็ยังมีทักษะการใช้ตัวเลขหรือทักษะการคำนวณ ทักษะการจัดกระทำและการสื่อความหมายข้อมูลทักษะการลงความเห็นจากข้อมูลและทักษะการพยากรณ์ทั้ง8ทักษะ เป็นทักษะกระบวนการขั้นพื้นฐานนะคะคราวนี้ถ้าเราไปดูในทักษะกระบวนการขั้นสูงทักษะกระบวนการขั้นสูงนี้จะมีทั้งหมด5ทักษะด้วยกัน5ทักษะนี้ก็คือทักษะการตั้งสมมติฐานทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการทักษะการกำหนดและควบคุมตัวแปรทักษะการทดลองและทักษะการตีความหมายข้อมูลและการลงข้อสรุป13ทักษะสำหรับทักษะกระบวนการซึ่งเป็นเครื่องมือที่เราใช้ถึงตอนนี้นักเรียนทราบไหมคะว่าทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มีความสำคัญอย่างไรครูให้นักเรียนคิดแล้วก็อาจจะเขียนคำตอบหรือคิดตอบคำถามครูในใจนะคะคอยเวลาสักแป๊บหนึ่งนะคะ นักเรียนคงจะพอคิดได้นะคะว่าทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มีความสำคัญอย่างไรครูได้เกริ่นนำตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะคะว่าเขามีความสำคัญอย่างไรเพราะความสำคัญของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ สำคัญตรงที่ เราใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นี้เป็นเครื่องมือในการศึกษาค้นคว้าหาความรู้หรือคำตอบของปัญหาเรื่องใดๆไม่ว่าปัญหานั้นจะเป็นปัญหาในเรื่องของการเรียน เพื่อที่จะให้ได้รับความรู้ใหม่หรือเป็นปัญหาเรื่องส่วนตัวของนักเรียนก็ตามนักเรียนสามารถใช้ทักษะตรงนี้ได้อย่างเป็นอย่างดีนะคะ เรามารู้จักกับทักษะอันดับแรกนะคะก็คือทักษะการสังเกตวันนี้เรามีกิจกรรมการสังเกตดอกไม้นักเรียนลองสังเกตดอกไม้ดอกนี้สิคะ คราวนี้ดอกไม้ดอกนี้เมื่อนักเรียนสังเกตนะคะนักเรียนเห็นว่าลองบอกครูสังเกตดูดีๆนะคะ โดยใช้ประสาทสัมผัสของนักเรียนไม่ว่าจะเป็นตาเป็นจมูกเป็นผิวหนังกายอะไรของนักเรียนแล้วลองเขียนรายการสังเกตลงให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะว่าเป็นอย่างไรมีอะไรบ้าง ครูตั้งให้ตรงนี้นะคะนักเรียนจะได้ดูแล้วก็สังเกตตรงนี้1 นาทีแล้วช่วยเขียนรายการที่นักเรียนสามารถสังเกตเห็นว่าเห็นอะไรบ้างนะคะ คราวนี้ถ้านักเรียนสังเกตเห็นดูแล้วนะนักเรียนลองดูว่าตรงนี้ถ้าใครบอกครูว่าดอกไม้ดอกนี้ออกมีสีบานเย็น มีกลีบดอกทั้งหมด5 ดอกขอโทษ5 กลีบนะคะ รูปทรงเป็นลักษณะของทรงกลมหรือใบเรียวอะไรก็แล้วแต่ สิ่งนี้นักเรียนจะได้จากการสังเกตนะนักเรียนได้จากการสังเกตเพราะฉะนั้นถือว่านักเรียนมีความเข้าใจในเรื่องของดอกไม้คราวนี้ในขณะเดียวกันแต่ถ้าใครบอกว่าดอกนี้แหมสีชมพูสวยถูกใจวัยรุ่นเหลือเกินนะคะแม้กลีบดอกตัวนี้น่าจะไปตัดเสื้อผ้าถูกใจของเราถ้านักเรียนใส่ความคิดเห็นส่วนตัวอย่างเช่นบอกว่าสวยรูปทรงของดอกดีอันนี้แสดงว่านักเรียนไม่ได้ใช้การสังเกตอย่างเดียวเพราะการที่นักเรียนสังเกตสิ่งใดก็ตามแล้วนักเรียนบอกในสิ่งที่ตัวเองเห็นนะคะอย่างเช่นนักเรียนมองเห็นนางสาวไทยนักเรียนบอกว่านางสาวไทยจมูกโด่ง ผิวขาว ผมยาวนั่นคือสิ่งที่นักเรียนได้จากการสังเกตแต่ถ้านักเรียนบอกว่านางสาวไทยคนนี้สวยฉลาดเป็นคนดีนะนั่นก็แสดงว่านักเรียนไม่ได้ใช้ทักษะนั้นในการสังเกตนะคะ ตรงนี้คิดว่านักเรียนพอจะเข้าใจทีนี้เรามาดูคำนิยามของคำว่าการสังเกตนะคะว่าหมายถึงอะไร คราวนี้ในการสังเกตตัวนี้จะหมายถึงการใช้ประสาทสัมผัสซึ่งได้แก่อะไรบ้าง ก็ได้แก่ตาหูจมูกลิ้นหรือผิวหนังหรือผิวกายนะคะ นักเรียนจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรืออาจจะใช้ทั้งหมดนะคะแต่เราอาจใช้อย่างใดอย่างหนึ่งเราก็ถือว่านักเรียนได้มีการสังเกตคราวนี้นักเรียนใช้เพื่ออะไรนะคำตอบก็คงจะบอกว่าใช้เพื่อหาข้อมูลที่เป็นรายละเอียดของสิ่งนั้นๆแต่ที่สำคัญก็คือนักเรียนจะต้องไม่ใส่ความคิดเห็นส่วนตัวของตัวเองลงไปว่า เป็นอย่างไรนะคะตรงนี้เห็นอย่างไรบอกอย่างนั้นนะคะนั่นเราเรียกว่าเป็นทักษะการสังเกตซึ่งครูเชื่อว่านักเรียนหลายๆคนก็ได้ปฏิบัติแล้วก็ทำเพียงแต่ว่านักเรียนอาจจะสังเกตอย่างชำนาญการหรือไม่คราวนี้ถามว่าทักษะการสังเกตมีประโยชน์อย่างไรอันนี้ครูเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังนะคะประสบการณ์ ตรงนี้ครูสังเกตว่าไม่ใช่เป็นข้อที่ครูเคยพบ อย่างเช่นสมมุติเราอยู่ที่บ้านถ้านักเรียนเป็นคนช่างสังเกตนักเรียนจะเคยอาจจะพบว่าเอ๊ะพอเราเข้าไปเข้าของที่เราตั้งอยู่เนี่ยเคยหายจากไปที่เก่าหรือเปล่าอยู่ที่เก่าหรือเปล่านั่นคือสิ่งที่แสดงว่านักเรียนมีการสังเกตนะคะนักเรียนใช้การสังเกตให้เกิดประโยชน์กับชีวิตประจำวันหรือนักเรียนอาจจะมีรายละเอียดบางอย่างอย่างประสบการณ์ที่ครูเคยได้รับนะคะครูจอดรถบังเอิญไปจอดรถไว้หน้าศูนย์การค้าแห่งหนึ่งแล้วครูเป็นคนชอบอย่างหนึ่งนะคือสังเกตเลขทะเบียนรถปรากฏว่าวันหนึ่งมีรถคันนั้นถอยมาชนครูแล้วก็หนีไปแต่ครูจำเลขทะเบียนได้จากการสังเกตครูก็สามารถติดตาม มาให้เขาชดใช้ค่าเสียหายได้นั่นก็คือการใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะคะ คราวนี้จากทักษะการสังเกตนักเรียนเห็นว่า ในการทำกิจกรรมใดๆก็ตามถึงตอนนี้เนี่ยนักเรียนจะพบว่าในเนื้อหาส่วนต่างๆเนี่ย การสังเกตของเรานั้นบางครั้งเราใช้การสังเกตอย่างเดียวก็ไม่เพียงพอแต่ถ้านักเรียนมองเห็นว่า นักเรียนอยากจะทราบรายละเอียดมากกว่านั้นอย่างเช่นอยากทราบความหนาของสารหนังสือหรืออยากทราบในเรื่องของความยาวของขอบไม้ซึ่งนักเรียนสังเกตแล้วโอ้ใบไม้เป็นอย่างนี้หนังสือลักษณะอย่างนี้แต่ไม่ทราบว่ายาวเท่าไหร่อย่างครูยกตัวอย่างว่าครูมีใบไม้ตรงนี้นะคะ ครูมีใบไม้มานะครูอยากจะทราบจริงว่าใบไม้ตรงนี้นะคะใบไม้ตรงนี้ ความยาวของ ขอบใบเนี่ยยาวเท่าไหร่นะขอบใบนี้ยาวเท่าไหร่หรือครูอยากจะทราบว่าหนังสือที่ครูมีเล่มนี้ ครูจะ ทราบว่ามีความหนาเท่าไหร่ หรือเกิดครูอยากทราบรายละเอียดมากกว่านั้นว่าเอ๊ะอย่างปกเนี่ยนักเรียนจะสังเกตว่าปกกับเนื้อกระดาษของหนังสือเนี่ยมีความหนาไม่เท่ากันก็อยากจะทราบว่าเอ๊ะความหนาของปกนี้มีความหนาเท่าไหร่ความหนาของเนื้อกระดาษมีความหนาเท่าไหร่นะคะบังเอิญอยากทราบหรืออย่างที่ใบเมื่อกี้ที่ครูถามเนี่ยว่าเกิดอยากจะทราบใบในรูปทรงเป็นอย่างนี้นะแต่อยากรู้ว่าเอ๊ะเส้นความยาวของขอบใบเป็นเท่าไหร่เราจะใช้การสังเกตเนี่ยเพื่อหาข้อมูลเหล่านี้ไม่ได้นักเรียนจำเป็นจะต้องใช้การวัดนะคะนักเรียนจำเป็นต้องใช้การวัดแต่จะใช้เครื่องมืออะไรวัดอย่างไรนะคะนักเรียนจะใช้อะไรวัดนักเรียนต้องถามตัวเองว่าต้องการวัดอะไร อยากวัดความยาว นะอยากวัดความยาวส่วนสูงหรืออยาก ชั่งน้ำหนักอยากทราบน้ำหนักนะต้องถามตัวเองว่าต้องการทราบข้อมูลอะไรและขณะเดียวกันอยากทราบความละเอียดแค่ไหนนะคะนักเรียนอยากทราบความละเอียดแค่ไหนเพราะการเลือกใช้เครื่องมือวัดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างเช่นครูยกตัวอย่างว่า สมมตินักเรียนอยากจะ ทราบความยาวของความหนาของสันหนังสือ วันนี้ครูลองเอาตัวอย่างเครื่องมือวัดมาว่าเครื่องมือวัดหนึ่งนักเรียนอาจจะรู้จักนะคะ เครื่องมือวัดตัวนี้ก็คือสายวัดนักเรียนจะเห็นว่าสเกลของสายวัดด้านหนึ่งเป็นนิ้วด้านหนึ่งเป็นเซนติเมตร สายวัดสามารถพับได้ไม่แข็งเหมาะไหมที่เราจะใช้สายวัดมาวัดตรงนี้ถามว่าวัดได้ไหมครูก็บอกว่าเอ๊ะมันก็น่าจะวัดได้นะคะแต่เหมาะหรือเปล่าแต่ขณะเดียวกันถ้าเราไม่ใช้สายวัดเราจะใช้ไม้บรรทัดได้ไหมนะ เราเห็นว่าไม้บรรทัดกับสายวัดจะมีความต่างไม้บรรทัดแข็งคงตัวนะคะแต่ตัวนี้อ่อนไม่คงตัวเพราะฉะนั้นเราจะเลือกใช้ไม้ ตัวนี้ดีนะสายวัดดีหรือไม้บรรทัดก็ดี แต่ในขณะเดียวกันถ้านักเรียนสังเกตดูดีๆที่ ไม้บรรทัดนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าสเกลของไม้บรรทัดเนี่ยยังมีความละเอียดไม่เท่ากันนะคะด้านนี้จะละเอียด น้อยกว่าด้านขวามือของนักเรียนนะคะด้านนี้จะมีสเกลที่ค่อนข้างละเอียดกว่า ในขณะเดียวกันตัวความละเอียดถ้านักเรียนดูที่สายวัดนะคะด้านไหนเนี่ย นักเรียนจะสังเกตความละเอียดเนี่ยจะมีความต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นความละเอียดของเครื่องมือวัดจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่เราใช้ในการตัดสินใจในการที่จะ ใช้เป็นเครื่องมือวัดนะคะเพราะนักเรียนอาจจะวัดเข้ามาอันนี้เป็นส่วนของนักเรียนว่าต้องตัดสินใจอย่างไรแต่คราวนี้ถ้าเป็นลักษณะของ อย่างใบไม้เนี่ยเมื่อกี้ดังที่ครูบอกนักเรียนว่าเอ๊ะใบไม้เนี่ยรูปทรงมันไม่เป็นอย่างนี้ถ้าเราจะใช้ไม้บรรทัดมาวัด นักเรียนอาจจะมีปัญหาเอ๊ะตรงนี้วัดยังไงส่วนเว้าส่วนแหว่งที่โค้งไม่เป็นไปเนี่ยทำอย่างไร อาจจะมีวิธีการบางวิธีการที่นักเรียนต้องใช้เทคนิคต่างหากอย่างเช่นวันนี้ครูอาจจะเอาเชือกเส้นใหญ่มานิดนึงนะคะเพื่อให้นักเรียนสังเกตได้ชัดเจน นักเรียนอาจจะเอาเชือกเนี่ยมาทาบตามขอบของใบนะคะนักเรียนทาบไปตามขอบตรงนี้ถ้าจริงๆนักเรียนอาจใช้เส้นด้ายแทนก็ได้นะคะทาบไปตามขอบของใบนะคะตามขอบของใบในลักษณะนี้ จนสุดค่อยๆทาบไปนะคะแล้วเมื่อนักเรียนทาบได้สมมุตินักเรียนทาบมานะคะทาบมาจบตรงนี้สมมุตินะคะ ได้ความยาวแค่นี้นักเรียนสามารถเอาความยาวตรงนี้ไปทาบบนไม้บรรทัดเพื่อวัดความยาวอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะอันนี้จะเป็นวิธีการวัดเพราะฉะนั้นในเรื่องของการวัดนั้นนักเรียนเห็นว่าเราจะบอกว่าวัดเนี่ยใครๆก็วัดเป็นแต่วัดอย่างไรจึงจะถือว่ามีทักษะการวัดนั่นคือนักเรียนต้องตัดสินใจ เลือกใช้เครื่องมือวัดให้เป็นและขณะเดียวกันนักเรียนจะต้องรู้จักวิธีการวัดนั้นว่าวัดอย่างไรจึงจะถูกต้องนะคะทาบจากจุดใดถึงจุดใดคราวนี้ถ้าวัดอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ว่า ความละเอียดของเครื่องมือต่างกันนะความละเอียดของเครื่องมือต่างกันเพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนจะสังเกตว่าเมื่อความละเอียดของเครื่องมือต่างกันเนี่ยสิ่งที่วัดจะแตกต่างกันนะคะเพราะตรงนี้เราจะบันทึกได้อย่างไรครูยกตัวอย่างนะคะตัวที่วัดว่าถ้านักเรียนเลือกใช้เครื่องมือวัดนักเรียนต้องการวัดความกว้างของโต๊ะสักตัวหนึ่งอย่างเช่นครูนั่งเนี่ย ต้องการวัดแล้วครูเลือกใช้ไม้แมสมาวัด นะเพราะความละเอียดของไม้แมสนี่จะมีความละเอียดแค่ถึงหน่วยของเซนเพราะความกว้างที่ครูบันทึกได้จึงมีความละเอียดอยู่แค่ 0.8 ก็คือทศนิยมเพียง1ตำแหน่งนะคะแต่ขณะเดียวกันถ้าครูเลือกใช้ไม้บรรทัดเราเห็นว่าไม้บรรทัดที่เราใช้เมื่อกี้ที่นักเรียนได้ดูเนี่ย มันละเอียดถึงหน่วยมิลลิเมตรแต่เซนไม่พอยังถึงมิลลิเมตรเพราะตรงนั้นเราจึงสามารถวัดได้ความละเอียดถึงทศนิยมถึง2ตำแหน่งเพราะตรงจุดนี้นักเรียนจะพบว่าความละเอียดของเครื่องมือ จะเป็นตัวกำหนดการบันทึกผลการวัดซึ่งทำให้เราวัดละเอียดได้มากน้อยแตกต่างกันนะคะเพราะตรงนี้ครูก็เชื่อว่านักเรียนคงจะมองเห็นแล้วนะคะว่าเราจะวัดอะไรแล้วก็วัดได้อย่างไรได้บ้างนะคะ คราวนี้ในส่วนของการวัดเนี่ยสำคัญอย่างยิ่งนะคะในการวัดสำคัญอย่างยิ่งว่า เมื่อกี้ครูได้พูดแล้วนะคะว่าการวัดเนี่ยเป็นการเลือกใช้แล้วก็ใช้เครื่องมือวัดเอาไปวัดหาปริมาณของสิ่งต่างๆออกมาเป็นตัวเลขนะเราจะได้ตัวเลขที่ออกมาซึ่งค่าตัวเลขนั้นจะเป็นค่าที่แน่นอนเหมาะสมกับสิ่งที่วัดแต่ถ้านักเรียนเลือกใช้ได้ไม่เหมาะสมค่าที่วัดได้ก็ไม่น่าเชื่อถือใช่ไหมคะ คราวนี้ในการวัดสิ่งที่นักเรียนสำคัญนะคะเป็นสิ่งสำคัญที่นักเรียนต้องคำนึงถึงก็คือ เวลาสิ่งที่นักเรียนวัดนั้นนักเรียนต้องใช้เครื่องมือวัดให้ถูกต้องนะคะแล้วก็อย่าลืมในการบันทึกผลทุกครั้งนักเรียนจะต้องบันทึกตัวเลขพร้อมทั้งหน่วยการวัดอย่าเขียนไว้ลอยๆอย่างเช่นบันทึกว่าความยาวเท่ากับ10 10ตรงนี้ถ้านักเรียนไม่เขียนหน่วยก็จะไม่ทราบว่าเท่าไหร่อย่าง10เมตรกับ10เซนติเมตรความยาวก็จะไม่เท่ากันนะคะอันนี้เป็นข้อที่นักเรียนจะต้องพึงระวัง คราวนี้ต่อไปนะคะครูมีกระดาษ